สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาพบกับร้าน GIANTshoppingmall ศูนย์จัดจำหน่ายจักรยานไฟฟ้าและ scooter ไฟฟ้านะคะวันนี้เราจะพาไปรีวิวตัวไหนคอยติดตามรับชมได้เลยนะคะ
เรามาพบกับ e-bike จักรยานไฟฟ้านะคะ ในรูปแบบใหม่ที่เป็นทรงดีไซน์ Family นะคะ เรามาดูกันว่ามาในรูปแบบไหน มาดูทีละจุดกันนะคะ
รีโมทก่อนเนาะการใช้งานจะมีรีโมทจะเป็นแบบรีโมทกันขโมย จะมีล็อกสัญญาณเปิดหน้าจอ อันนี้เปิดหน้าจอหน้าจอจะเป็น LED แบบนี้ จะมีบอกระดับแบตเตอรี่ 100% อันนี้ปิด แล้วก็จะมีระบบรีโมทจะใช้งานคือมีล็อกก็จะมีครั้งหนึ่งระดับที่2จะเป็นปลดล็อกนะ และตัวสายฟ้าเนี้ยจะเป็นกด2ครั้ง จะขึ้นหน้าจอโดยอัตโนมัติโดยไม่ต้องทำงานผ่านรีโมทเลย
ตัวภายนอกนะคะที่ลูกค้าทุกท่านได้ชมคือหลักๆจุดเด่นที่รุ่นนี้เขาแตกต่างจากรุ่นเดิมที่เราเคยขายนั่นก็คือตัวกระจกมองข้างนะคะมาในดีไซน์ที่เป็นทรงกลมนะคะ ส่วนของฟังก์ชัน
ไฟเลี้ยว
ไฟหน้านั้นตัวเดิมจะต้องเปิดเป็นกุญแจนะคะ แต่ตัวนี้เราต้องเปิดสวิตช์ตรงนี้ แล้วก็จะโชว์ไฟด้านหน้านะคะ และตัวนี้ที่แตกต่างจากตัวเดิมนั่นก็คือเขาจะมาพร้อมกับไฟเลี้ยวนะคะ
ดีไซน์มันจะมาแบบน่ารักน่ารักเลย ดีไซน์เล็กๆ จะมีตาไฟมาในรูปแบบใหม่ จากแต่ก่อนตาไฟเราจะเป็นวงกลมเนาะ แต่อันนี้จะมีดีไซน์เป็นออกคล้ายๆสี่เหลี่ยม
มาดูฝั่งด้านซ้ายก่อนนะคะ นอกจากที่จะเป็นไฟเลี้ยวซ้ายขวาแล้วนั้นจะมาพร้อมกับแตรนะคะ แต่ก็เสียงดังฟังชัดกันเลยทีเดียว
แล้วก็จะมีโช้คหลังคู่นะ รับน้ำหนักให้สปริงตัวได้ดีเวลาตกหลุมเลย
ซึ่งรุ่นนี้นะคะ ลูกค้าทุกท่านไม่ต้องกังวลใจนะคะ รุ่นนี้เราจะสามารถรองรับน้ำหนักได้ถึง 150 กิโลถึง 180 กิโลเลยทีเดียวค่ะ ผู้ใหญ่2ท่านสามารถนั่งได้สบายนะคะ แล้วส่วนสเปคตัวเครื่องนั้นรุ่นนี้จะมาพร้อมกับแบตเตอรี่ 4 ลูกหรือว่า 4 ก้อนนั่นเอง 48 โวลต์นะคะ 12 แอมป์ มอเตอร์ขนาด 350 วัตต์ ทำความเร็วได้เกือบ 40 กิโลเมตรต่อชั่วโมงกันเลยทีเดียว
ระยะทางกิโลก็ได้ประมาณ 30-35 กิโลเลยนะคะ รุ่นนี้
ซึ่งด้านหลังถ้าคนซ้อนเป็นเด็กเราก็จะสามารถมีพนักพิงให้ได้กันที่น้องจะตกด้านหลังนะคะ ส่วนข้างหลังไฟเนี่ยจะมาเป็นไฟท้ายพร้อมกับไฟสะท้อนด้านหลังให้ ในขณะที่เราขี่ใช้งานกลางคืนจะได้ปลอดภัยหรือว่า save เราไประดับหนึ่งนะคะ แล้วส่วนถ้าลูกค้าบางท่านชอบที่เราจะเอารถคันนี้ไปใช้งานในที่ที่คนเยอะๆหน่อย เราก็จะมี save ความปลอดภัยให้ในส่วนหนึ่งระดับหนึ่งก็คือตัวล็อกล้อได้นะคะ ตัวนี้จะมีกุญแจล็อกล้อ
มีกุญแจ
ล็อกล้อด้านหลังนะคะ
เสร็จแล้วถ้ารุ่นนี้จะมาในดีไซน์แบบมีลวดลายด้วยนะ จะมีลวดลายเป็นลวดลายดาว เพิ่มเติมมา แถมด้านสามตะก่อนรุ่นเก่าเราที่ชาร์จเรา มันจะเป็นด้านข้างเนาะ แต่รุ่นนี้ดีไซน์มาใหม่ จะอยู่ตรงนี้เลย ที่ชาร์จก็จะเป็นอย่างนี้ มาอยู่ตรงนี้ แล้วก็รุ่นนี้ก็จะมามีที่พักเท้าสำหรับเด็กสำหรับผู้ใหญ่พักเท้าได้เลย แข็งแรงทนทานด้วยนะ สำหรับวันนี้เดี๋ยวเราไปรอชมคลิปการใช้งาน ของจริงได้เลย
ค่ะจากที่ได้ลองใช้งานตัวนี้ไปแล้วเรียบร้อยนะคะ จะพูดถึงความรู้สึกส่วนตัวเลยว่า ตัวนี้รู้สึกว่าช่วงล่างเขาทำได้ดีมากเลยค่ะ ช่วงล่างตัวนี้จะนิ่งมากเลย เวลากระแทกหรือว่าตกหลุมอะไรจะรู้สึกว่าการกระแทกได้เป็นอย่างดีนิ่มนะคะขับแล้วรู้สึกสบาย ซึ่งเอาจริงๆตัวนี้ทำความเร็วได้ถึง 40 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะคะ ทางนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับน้ำหนักของตัวผู้ใช้งานโดยจริงว่าคนขับนั้นน้ำหนักเท่าไหร่หรือว่าใช้งานกันกี่คนนะคะ แล้วส่วนตัวเลยเราใช้งานจริง ขี่ไปตลาดหรือออกตามท้องถนนเลยจริงๆ จะรู้สึกว่าตัวนี้ตอบโจทย์สำหรับคุณแม่หรือว่าวัยรุ่นวัยไหนๆที่จะใช้ออกท้องถนนเลยจริงๆ เพราะว่าเขามากับดีไซน์กระจกที่เพื่อนๆได้เห็นกันเนี่ย คือตัวนี้ตอบโจทย์ได้เป็นอย่างดีกันเลยทีเดียวนะคะ อย่าลืมนะคะตัวนี้ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของลูกค้าทุกท่านด้วยนะคะ ดีไซน์มาแบบใหม่ แต่ฟังก์ชันครบจบคันเดียวแน่นอนโดยที่ไม่ต้องซื้ออุปกรณ์เสริมใดๆตกแต่งเลยนะคะ อย่าลืมถ้าลูกค้าอยากเข้ามาทดลองหรือว่าดูสินค้าจริงนะคะ ที่ร้าน GIANTshoppingmall นะคะ ศูนย์จัดจำหน่าย e-bike Scooter ไฟฟ้าและก็คาทอยของเล่นเด็กครบวงจรนะคะ ที่ริมบึงหนองโคตรจังหวัดขอนแก่นค่ะ ขอบคุณค่ะ